อืม มักเอื้อยหลาย แต่ติดตามมาอีหล่าคำแพงกดไลค์ให้แม่แหน่เด้อ กดหัวใจให้แม่แหน่ เพราะเดี๋ยวแม่มีกำลังใจมาเว้าเรื่องแบบ มันเป็นนิสัยของเราอีหลี เอาตรงๆบ่แม่นว่าเสแสร้งหรือแกล้งอันนี้เป็นมันเป็นนิสัยของเราอีหลีเว้าอิหยังก็สร้างบ่แล้วข้าวบ่แล้วน้ำเท่าเว้าแบบนี้เว้านี่มันม่วน เว้าอันนี้มันม่วนเว้าม่วนพอได้หัวมีผัวพอได้ส้มโจย เออ บ่เว้าก็บ่ได้หัวบ่มีผัวก็บ่ได้ส้มโจยนะอีหลีเว้าเรื่องจริงดีกว่าไปเว้าหยังเรื่องอื่นเรื่องหยังเขาก็บ่ค่อยมักดอกมันเป็นเรื่องที่แบบว่าบ่มีแรงคันเว้าเรื่องนี้หั้นเลยเออมีแรงอยู่แต่แต่ว่าอั่น <laughs> คันบ่ได้ผัวก็บ่ได้ส้มโจย <laughs> แต่ก็บ่ได้ส้มโจยนะอืมโอเค มีความสุขคักเนาะสีพ่อยเอามันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันเป็นจิตวิญญาณของเราจริงๆ <laughs> มันเป็นสันดานของเราอีหลีจริงๆ <laughs> มันอ่านอันตันจะว่าอย่าพูดบางทีเราเราเราเป็นผู้ดีบ่ได้ อืม แม่นบ่ <laughs> ได้บ่ ได้บ่อีหยังเธอได้บ่อีหยัง พี่อยู่ไหนพะนะ ขี้เหล้าน่ะน่านขอสู้บ่าวสุรินทร์ เธอ จังใดก็ได้เมิดคันมีเงินถ้าเฮ็ดงานน่ะนะผู้หญิงเขาบ่ได้ต้องการน้อยบ่ได้ต้องการใหญ่ดอกเธอจะมีแค่นี้ก็ไม่เป็นไรขอให้เธอมีงานทำแล้วมีกระเป๋าที่ใหญ่เธอลองไปถามสาวๆสิว่าระหว่างอันนั้นใหญ่กับกระเป๋าใหญ่ผู้สาวมักอันใดผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งเอาเงินผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งเอาเงินให้ผู้หนึ่งเฮ็ดให้มีแฮงเขาว่าจั่งซี้ใด เฮ็ดจั่งใดล่ะเลือกไผพี่ว่าซั่น <laughs> พี่มีน้องๆฉันอยู่นี่แหละพี่หนูขอปรึกษาพี่ได้ไหม คนหนึ่งคนหนึ่งให้เงินคนหนึ่งเฮ็ดให้มีแฮงจะเอาใครพะนาพะนาอีนี่จะเป็นซัวหึมึงนี่ซัวอีหลีมึงนี่ได้ไผหึ มึงซัวได้ไผ <laughs> หึ มึงซัวได้ไผซัวได้เอื้อยบ่อืมเจ้า <laughs> กระเป๋าใหญ่จ้าเห็นบ่พี่พี่พี่คนที่อยู่จังหวัดแพร่เห็นไหมกระเป๋าใหญ่จ้าว่าซั่นบ่เฮ็ดให้เฮาบ่อดอยากเฮาบ่ได้ส้มโจยเฮาก็บ่ตายเข้าใจบ่เฮาบ่ได้ส้มโจยเฮาก็ยังแบบ เออมันก็แก้ขัดได้อยู่น้อยๆก็ได้เนาะมันบ่แม่นว่าบ่แก้ขัดบ่ได้ อันใดก็ได้เบิดนั่นล่ะขอให้มีกระดอโทงอ๋อไม่ใช่กระดอเล็กก็ได้ไม่เป็นไร กระเป๋าหนาๆเห็นบอกเขาว่าจริงว่าซั่นพร้อมครับพะนาพร้อมครับพะนาพะนาพร้อมครับว่าซั่น อีหลีอยู่โรงงานก็เว้าซุมื้อเรื่องนี้เอ้าก็มันบ่สู้เรียนส้มโจยคนเดียวบ่ถ้าบ่มีผัวบ่ บ่เธอ สั่งอันสั่งโจยปลอมอะสั่งโจยปลอมแล้วคราวนี้เราไม่อยู่ใช่ไหมอันนี้เพื่อนนะเพื่อนสั่งโจยปลอมแล้วเขาไม่อยู่เอาลูกพูดเรื่องนี้นะเธอตั้งใจฟังอย่าหัวตั้งใจฟังเพื่อนเป็นคนนครสวรรค์ แล้วทีนี้เพื่อนเห็นเป็นคนเป็นเป็นสาวใหญ่แล้วบัดนี้เพื่อนเห็นแบบ <clears throat> เขาไม่สวยนะเข้าใจไหมเขาเป็นเหมือนทะลือทะล่าอะไรเขาไปสั่งเขาไปสั่งกระดอปลอมไปสั่งกระดอปลอมแล้วคราวนี้เพื่อนเพื่อนไปสั่งกระดอปลอมไปใส่บ้านเล็กเพื่อนบ่ใส่อันซอยแต่บ้านเลขที่ถือแต่เพื่อนบ่ใส่ซอยแต่บ้านเลขที่มันเพื่อนหาอยู่อันซอยเพื่อนหาอยู่ซอยสี่มันบอก เพิ่นอยู่ซอยสี่บัดนี้อัน ของหันมันไปตกอยู่ซอยหก เออมันไปตกอยู่ซอยหกของหันบัดนี้เลยอันนั้นมันเป็นห้องเช่ามันเป็นบ้านเช่ามันเป็นบ้านเช่าแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็รับให้เขาเป็นเจ้าของตึกเขาเป็นคนเจ้าของตึกเขามีอายุแล้วผู้หญิงคนนั้นมันบอกแล้วบัดนี้เพิ่นหันแหละผิดเพิ่นบ่ใส่ซอยบัดนี้ มันก็หลายมื้อแล้วเนาะแบบ สองสามมื้อแล้วเนาะแบบ เราก็คิดว่าเป็นเป็นคนเช่าตึกหั้นนะโอ้ยคือบ่มีไผมาเอาจักเที่ยแล้วว่าแบบนี้เออยายอันนี้แล้วว่าบ่มีไผมาเอาจักเที่ยแล้วว่าจังซี่เนาะแล้วก็คิดว่าเป็นของกินมาแล้วก็ไปแกะไปแกะแล้วบัดนี้มันก็เป็นห่อห่อห่อย่างดีมันบ่ก็บ่ได้เห็นดอกว่าเป็นกระดอปลอมก็ไม่ได้เห็นนะเขาก็ไปใส่ซองฟิตไว้ก็ว่าแม่น <laughs> โอ้ยแม่เว้ย <laughs> ในความคิดเพิ่นคิดว่ามัมเพิ่นคิดว่ามัมชัยภูมิ เออเพราะมันเห็นเป็นแท่งมันบ่ล่ะเออเพิ่นก็ไปใส่ซองฟิตไว้เอากระดอปลอมเขาเจ้าไปใส่ซองฟิตไว้แล้วเพิ่นก็เลยไปเบิ่งเกียรติเพิ่นก็เลยไปเบิ่งหน้าช่องก็เลยโทรไปหาโทรไปหาเจ้าของที่ส่งมาเป็นคนขายนะน้องของพัสดุเนี่ยของคนชื่อนี้ชื่อนี้เนี่ยทำไมเขาไม่มารับพี่เอาไปใส่ซองฟิตไว้ให้แล้วนะว่า <laughs> ฉันหัวบ่คืนอีหลีวันนี้คนนั้นก็เลยโทรมาหาเพิ่นคนที่สั่งเป็นเพื่อนฉันนั่นแหละ เธอทำไมเธอไม่ไปเอาของล่ะของถึงนานแล้วพะนะปัดที่นี่แหละเพิ่นว่าของถึงที่ไหนยังไม่เห็นถึงเลยเพิ่นว่าเอาเบอร์นี้ไปแล้วไปติดต่อหาเขาเพิ่นก็เอาเบอร์ไปเพิ่นก็ติดต่อหาเพิ่นก็บ่โทรเพิ่นก็โทรไปฉันก็ได้ยินฉันก็ยืนข้างเพิ่นหั่นแหละเนาะอืม ไม่ใช่ของตัวเองรับทำไมไม่มีมารยาทว่าซั่นเพิ่นไปให้เขาเจ้าฉันก็รับสิฉันคิดว่าเออเป็นของลูกบ้านฉันระวางสิเนาะฉันก็กลัวมันเน่าฉันก็ไปใส่ช่องฟิตไว้ให้ เอากระโดปลอมเขาไปใส่ช่องฟิตย้ายเอ็นแต่เราบ่ฮู้หรอกว่าเป็นกระดอปลอมเขาก็นั่งหัวเกือบเกือบข่อยบ่มีชีวิตพู้นล่ะฉันเจ้าเอ้ย นี่แหละเขาว่าเวลาสั่งอย่าล้วนมืออย่าลวน ต้องคิดให้ดีๆต้องพิมพ์ให้ถูกๆของแบบนี้อย่าพลาดอายเพิ่นบ่กล้าไปเอาบัดบ่ส่วนข่อยถ้าเฮาไปเอาโว้ยกูก็บ่กล้าเนาะสู ไปกล้าว่าอายคนสั่งใหม่เถาะ <laughs> กล้าออกมารับอายเขาเขาก็ไม่ได้บอกได้ว่าเป็นกระดอปลอมอีหยังมันก็เป็นในกล่องหั่นล่ะเธอ เออชมโจยคืออะไรครับชมโจยแปลว่าอืมมีแหง มีแฟนไหม แมน ใครมากอยากหัวเนาะ กระเป๋าหนาๆเห็นว่าเขาบอกกระเป๋าหนาๆกระเป๋าหนาๆใหญ่ๆมาสั้นพี่พี่แพร่พี่อะไรนะ พี่พี่อะไรนะพะเยาบ่ พะเยาบ่นักเชื่อมระดับโลกโอ้โอ้ บกล้ามารับอายอายยังบ่ได้อายมันเขาก็บ่ได้มาเขาก็บ่ได้มามามาโชว์เด้ว่าเอออันนี้มันเป็นกระดอปลอมนะอันนี้มันเป็นอันอันนั้นปลอมนะบอเขาก็อยู่ในกล่องเขาก็พันสติ๊กมานานครับโอ้นานโอ้ยขนาดยังบ่ได้ไปฮอดไสยังลืมแล้วลืมนานแล้ว อืมนานก็บ่ได้มาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ตัวเนาะนานเวลานานนานดูพี่ไลฟ์สด อันนานเบิ่งหน้าพี่ใช่ไหม ใช่ไหมนานดูหน้าพี่ใช่ไหมบ่ได้เบิ่งอย่างอื่นนะนาน บ่ได้เบิ่งกระนุยโทมตัว ใช่ไหมมากระนุยโทมเขาเมาอีกแล้วเนาะกู หนูชอบพี่ดูทุกวัน คุยสนุกดีครับนั่น <laughs> สุภาพอีกต่างหากสาวใครชอบสุภาพ แวะน่าน แวะน่านเวลาถอดออกมานานว่าแล้ว <laughs> จังหวัดน่านเด้เวลาถอดกางเกงมาน่านกูว่าแล้ว <laughs> น่านกูว่าแล้วตัวบ่เสียความเอีย <laughs> ผู้บ่าวน่านน่ะ <laughs> ไปหัวหล่อเล่าเดี๋ยวเราก็เปิดให้เบิ่งนะสวยเรียนหนีได้นี่ น้อยดีครับฉันอ้าวพี่ พี่อย่าพูดอย่างนั้นสิ น้อยดีครับ <laughs> พี่อย่าพูดอย่างนั้นสิพี่ พี่อย่าพูดอย่างนั้น